สวัสดีครับ ข้าพเจ้า นายจงโปรด เขตกร ตำแหน่ง นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลอุทัยธานี เป็นผู้ส่งผลงานคนดีศรีจังหวัดประเภทประชาชน ประจำปี 2567 สำหรับการปฏิบัติตนตามคุณธรรม 5 ประการประกอบด้วย พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู พอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิต ด้วยทางสายกลางตามคำสอนของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ประกอบด้วยความพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกันที่ดี ภายใต้ความรู้คู่คุณธรรม วินัย ข้าพเจ้า มีวินัยต่อตนเอง วินัยต่อครอบครัว วินัยทางการเงิน วินัยต่อผู้บังคับบัญชา ต่อเพื่อนร่วมงาน วินัยต่อสังคม และวินัยการเป็นข้าราชการที่ดี สุจริต ข้าพเจ้ามีความประพฤติชอบถูกต้องตามทำนองครองธรรม ทั้งกายสุจริต วจีสุจริต และมโนสุจริต คิดเสมอว่าทำดีย่อมได้ดี จิตอาสา ข้าพเจ้าดำรงตนทำหน้าที่จิตอาสาพระราชทานอย่างสมบูรณ์แบบ เสียสละ ในการทำคุณประโยชน์ต่อส่วนรวม ในการทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน โดยมีแรงบันดาลใจในการทำคุณความดีคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจของคนไทยตลอดกาล กตัญญู ข้าพเจ้าคิดเสมอว่า ความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ จะทำให้ชีวิตของเรามีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน ข้าพเจ้าแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณหลายรูปแบบ อาทิ การดูแลปฏิบัติท่านในยามที่ท่านชราภาพ หรือในยามที่ท่านเจ็บป่วย การให้ความเคารพ การเชื่อฟังคำสอน การนำสิ่งของที่ท่านชอบไปฝากท่านในโอกาสต่างๆ ด้านการถ่ายทอดคุณความดี ข้าพเจ้าได้รับเกียรติให้เป็นวิทยากรในโครงการของหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดอุทัยธานีหลายครั้ง รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติ ปลุกจิตสำนึกให้คนเป็นคนดี มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมีความเป็นจิตอาสา
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา